ผลการชั่งน้ำหนักรถ10ล้อดาวบีสีเขียวครับทะลุ37 ตันครับ37 ตันครับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยบอกว่าเห็นรถขนดินวิ่งทั้งวันไม่สนเวลาและยังพบว่ารถที่วิ่งเข้าออกไม่ติดสติกเกอร์ดาวบีสีเขียวแล้วด้วยเอาออกไปทำไมทีนี้แย่เลยนะครับงานทุกอย่างล่าช้าไปหมดคนขับจำรถไม่ได้
เออ
ผลการชั่งน้ำหนักรถ10ล้อดาวบีสีเขียวครับนี่กลายเป็นเหมือนชื่อยี่ห้อรถไปแล้วนะ
ดาวบีสีเขียว
รถบรรทุกดาวบีสีเขียวคุณผู้ชมครับแล้วก็พบว่ามีน้ำหนักทะลุ37
อืม
ตันครับโอ้โห
อืม
เกินกฎหมายที่กำหนดไว้นะเพราะกฎหมายในกำหนดไว้ที่25 ตันนะครับ
อันนี้ไป37เลย
ทะลุไปเลย
เออฮะ
นะฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เตรียมแจ้งข้อหาคนขับนะครับ2ข้อหากันก็คือ1ขับรถประมาทบรรทุกน้ำหนักเกินด้านพันตำรวจเอกโอภาสหานรงค์นะครับผู้กำกับสน.พระโขนงที่ให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณสรยุทธ์ช่วงเช้าเมื่อวานนะว่าเหตุผลที่รถบรรทุกต้องติดสติกเกอร์ดาวบีสีเขียวเพราะเจ้าของรถบอกว่าเพื่อให้คนขับรถเนี่ยจำรถได้ง่ายๆ เขาให้เหตุผลว่าอย่างนี้นะครับเอ้ยไหนรถกูวะนั่นไงบีสีเขียวของกูแล้วแหละมั้งเนี่ย
ครับ <laughs>
จะได้จำได้ไงเขาว่าเขาแจ้งเหตุผลมาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ช่วงเย็นครับ
ครับ
พันตำรวจเอกโอภาสเนี่ยสัมภาษณ์ทางช่อง PPTV ครับ
โอเค
ว่า หลังการตรวจสอบสติกเกอร์ดาวบีสีเขียวเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ติดหน้ารถบรรทุกเพื่อไว้แสดงที่จุดตักดินว่ามาจากที่ไหนถึงจะเข้าไปรับดินนั้นได้
อืม ก็ยิ้มมุมปากนะครับ
ก็ยิ้มมุมปากจริงๆนะครับ
ก็เขาเรียกว่าอะไรเราเมื่อเราได้ฟังอะไรแบบนี้ก็ได้ยิ้มอ่อนเนี่ย
อันนี้จากข้อมูลนะแล้วมันออกมาจากพันตำรวจเอกโอภาสที่เคยสัมภาษณ์ในรายการพี่ยุทธ
ครับ เอกอืม อืม
แต่อันนั้นนี่คือยังไม่ได้ตรวจสอบใช่ไหมครับแค่ฟังมา
อืม ฟังมาก็เชื่อ
อันหลังนี่คือตรวจสอบหลังจากตรวจสอบแล้วพบเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นั่นแปลว่าไอ้ตอนอันครั้งแรกสุดที่ฟังมาแล้วมาพูดต่อเนี่ยคนพูดโกหกเหรอ
อืม อืม
คนพูดโกหกพันตำรวจเอกโอภาสมาเหรอ
ไม่หรอกคุณโอภาสอาจจะฟังผิดก็ได้
ก็โอเคนักข่าวช่อง3เนี่ยนะครับก็ได้ไปสำรวจไซต์งานของรถบรรทุกดาวบีสีเขียวเนี่ยครับ
อืม
โดยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยบอกว่าเห็นรถขนดินวิ่งทั้งวันไม่สนเวลาและยังพบว่ารถที่วิ่งเข้าออกไม่ติดสติกเกอร์ดาวบีสีเขียวแล้วด้วย
อ้าวเหรอเอาออกแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วแบบนี้เข้าไปในไซต์ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
แล้วคนขับเขาจะจำรถได้เหรอครับ หรือว่าตอนนี้มีแบบติดรีโมทแล้วครับแบบกดแล้วแบบ รู้เลยรถเราคันไหน
ไม่ทีนี้แย่เลยนะครับ งานทุกอย่างล่าช้าไปหมดคนขับจำรถไม่ได้
เออ
หนึ่งแล้วนะจะขนดินก็ขนไม่ได้เข้ามาในไซต์ก่องานไม่มีสติกเกอร์ที่ว่านี่อีกขนดินไม่ได้อีก
<laughs> เออเออ เออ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 
ทำงานไม่ได้เลยเพราะอยู่ดีก็เอาออกไป
เอ้ย
เอาออกไปทำไม
คุณผู้ชมช่วยคิดคำตอบหน่อยได้ไหมครับ
ติดไว้อย่างเดิมสิ
อยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าเอ้าแล้วจะเอาออกทำไมแล้ว
เออ
เออ
ณชั่วโมงเนี้ยวินาทีนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่อ่ะ
อืม ครับ
มีคนขับรถกี่คนที่เขายืนรวมตัวกันแล้วหารถไม่เจอตอนเนี้ย กี่คนเขาลำบากอยู่เฮ้ย
<laughs>